Hi, welcome back to English class. How's it going? Today we are going to review Welcome Back together. วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทบทวนนะคะ บท Welcome Back ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เลยนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะจำได้ไหมนะโอเค let's get started เริ่มกันเลยนะคะ ในบทนี้นะคะเราเรียนคำศัพท์ 6 คำนี้ไป นักเรียนจำได้ไหมคะ ก็คือการใช้มันเป็นคำศัพท์ที่บอกลักษณะเนาะ แล้วก็เราก็เรียนประโยคที่บอกลักษณะไปด้วย แล้วทั้งประโยคคำถามและประโยคคำตอบเนาะจำได้ไหมอ่ะ เรามาทบทวนกันนะคะ
Pupil's Book. Welcome back. Page 6. 1. Listen and point.
Hello, I'm Lucas. I'm 10. I've got short dark hair and brown eyes. I love sport and I love animals too. This is my dog. His name's Max and he's 4. He loves football. Shh, Max.
My name's Lily. Lucas and Tom are my friends. I'm 11 and I've got long, straight hair. I've got brown eyes and I've got glasses. I love music and sports. My favourite sport is roller skating.
And I'm Tom. I'm 12 and I've got short, fair hair. I like science and I like art too. I love painting and drawing. I've got lots of pets. This is my sister. Her name's Anna and she's 5.
Yes, I'm Anna. I've got red hair and green eyes. I like animals too. This is my doll. She's got curly hair.
Max, come here.
โอเคนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กๆเนาะ คนที่หนึ่งก็ชื่อว่าลูคัสนะคะ เขาก็บอกว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะ I've got dark hair นะคะ เขาบอกว่าเขามีผมสีเข้มด้วยนะ ถ้าเรียนฟังทันเมื่อกี้เนาะ ถ้าฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังอีกรอบนะคะ แล้วก็คนนี้ก็คือชื่อลิลลี่นะคะเขาบอก I've got straight hair นะ คนนี้ชื่อทอม แล้วก็คนนี้ชื่อแอนนานะคะอันนี้คือคำศัพท์ที่เราเรียนไปทั้งหมดเนาะ 6 คำนะคะ นักเรียนน่าจะจำได้นะ ต่อไป ประโยคที่เราเรียนไปนะคะ ใน6คำศัพท์นี้นะคะ ก็จะเป็นจำได้ไหมว่ามันคืออะไร I've got นะคะ I've got แปลว่าฉันมีนั่นเองนะย่อมาจาก I have got นะคะจำได้ไหมคะ I've got dark hair นะไม่มี I've got dark hair นะคะ เป็นต้นเนาะอ่ะ ต่อไปนะคะ ที่เราเรียนไป เป็นการบอกว่าคนอื่น หรือบอกเป็นการถามตอบเกี่ยวกับลักษณะของคนอื่นนะคะ เช่น What does Lucas look like? What does Lily look like? What does Tom's sister look like? What does Anna brother look like? นะคะ อันนี้คือที่นักเรียนจะต้องทำเนาะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ฟังนักเรียนจับคู่ 1 2 3 4 นี้กับ A B C D นะคะ โยงจับคู่เลย อันนี้จะเป็นคำถามและหาคำตอบให้เขานะคะว่าเขาถามว่าเช่นข้อหนึ่งเขาถามว่า What does Lucas look like? ดูหน้าเมื่อกี้นะคะก็คือหน้าที่นี้เนาะหน้า 6 นะคะ ว่า Lucas มีลักษณะเป็นยังไงนะ What does Lucas look like ว่า Lucas เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ What does Lily look like? Lily มีลักษณะเป็นอย่างไรนะ A B C D What does Tom's sister look like? Tom's sister ไม่ใช่ Tom นะ แต่เป็น sister ของ Tom นะคะ sister ของ Tom คือ Tom sister แปลว่าน้องของ Tom เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร น้องของ Tom คือใครคะ คือแอนนานั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 4 What does Anna's brother look like นะคะ พี่ของแอนนา มีลักษณะเป็นยังไง ก็คือเขาถามว่าทอมมีลักษณะเป็นยังไงนั่นเองนะคะเนี่ยก็จับคู่เนาะเดี๋ยวครูจะให้ฟังนะคะเออ๋อ นี่ไง อ่ะ อันนี้ลองจับเองเนาะทำเองอันนี้นะไม่ยากเลยครูไม่เฉลยนะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูด้วยกันละจับคู่เลยนะคะทำตอนนี้เลยเนาะโอเค ต่อไปนะคะ เรื่องที่เราเรียนไป ก็เป็นการถามเกี่ยวกับความสูงนะจำได้ไหมถามเกี่ยวกับความสูงของคนกับของสิ่งของไม่เหมือนกันของคนแล้วก็จะเป็น how tall are you กับ how tall is แล้วก็ตามด้วยชื่อคน เช่น how tall is May? How tall is Anna? How tall is Lucas นะคะ ส่วนถามส่วนสูงของสิ่งของก็จะเป็น how high นะ How high is the chair? How high is the desk นะคะ แล้วก็ตอบเป็น is แล้วก็ตามด้วย centimeter นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนก็เป็น he He's 1 meter 50 centimeter ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น เอ้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น she นะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนไปนะจำได้ไหมครูจะเปิดสไลด์ให้ดูอันนี้นะคะ นี่เนาะ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง How tall are you จำได้ไหม How tall is นะคะตามด้วยชื่อแล้วก็ how high is the chair อันนี้คือที่เราเรียนไปนะคะ ต่อไปที่เราเรียนไปอีกก็คืออะไรคะจำได้ไหมนึกออกไหม What shall we do today? And what shall we do today? How about watching TV? How about going ice skating? How about making models? How about playing the guitar? How about going bowling? How about playing table tennis? นะคะ What shall we do today? วันนี้เราทำอะไรกันดีทำอะไรกันดีล่ะ อะไรเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนไปเนาะ โอเค มีอะไรอีกที่เราเรียนไป What shall we do today? How about swimming? หมดแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนไป ทั้งหมดนะของ unit อันนี้นะคะ ก็คือ Welcome back เนาะ ทีนี้เราจะมาดูอันนี้หน่อย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูนะ เราจะมาดู activity books ด้วยกันนะคะ คือแบบฝึกหัดเนาะ ให้นักเรียน open to page 11 นะคะ หน้า 11 ภาระงานที่จะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องทบทวนตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายที่เราเรียนของบทนี้เนาะ แล้วนักเรียนก็จะต้องทำหน้านี้นะคะทำแบบฝึกหัดหน้านี้ในข้อที่1นะคะ ข้อนี้ แค่นี้เองนะ ไม่ยากเลยนะ ก็คือให้ทำอะไรเขาบอก look and write the questions and answer then match เขาบอกว่าให้ดูและเขียนคำถามและคำตอบลงไปก่อน เติมลงไปก่อน แล้วก็ให้จับคู่ข้อ 1 กับรูปนะคะ อะไรอย่างนี้ให้ถูกต้องเนาะ เช่นอ่ะตัวอย่างข้อ 1 What does Sally look like บอกว่า Sally คนไหน Sally Sally คนนี้ เห็นไหม Sally คนนี้เป็นยังไงเขาใส่เราก็ใส่ look like เข้าไป What does เราเรียนมาแล้ว look like look like look like ให้หมดนะคะ What does Sally look like? Sally คนไหนก็โยงมาหา Sally จากนั้นเราก็ตอบว่า Sally เนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะเขาก็เฉลยมาในข้อ C เขาบอกว่า she เป็นผู้หญิงนะแล้วก็ใส่ she เข้าไปนะคะเป็นผู้ชายก็ต้องเป็น he นะคะ She's tall หล่อนสูงนะแล้วก็ she's got curly red hair เห็นไหมมีผมหยักแล้วก็สีแดงแล้วก็ and sunglasses แล้วก็ใส่แว่นนะก็ตอบข้อ 4ทำหน้านี้นะคะ ภาระงานก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ That's all for today. Thank you for your kind attention and see you again next time. Bye.